Oh yeah!
หลังศึกอสูรแดงเดือด และ แวะไป เอ็ม ซี ยู อยู่แป๊บหนึ่ง คู่หูฮีโร่ปรสิตเขมือบโลก เอ็ดดี้และเวนอมเตรียมกลับมาวาดลวดลายเป็นครั้งสุดท้ายใน Venom The Last Dance มหาศึกอสูรอหังการ หนังปิดไตรภาคแอนตี้ฮีโร่นิสัยหน้าหมั่นเคี้ยว ผลงานการกำกับของเคลลี่มาเซลผู้เขียนบทหนัง Venom ทั้งสองภาค สร้างสรรค์การผจญภัยสั่งลา เมื่อสองคู่ซี้ต่างสายพันธุ์ต้องหนีตายจากการตามล่าของรัฐบาล และในขณะเดียวกันต้องหาทางหยุดยั้งภัยร้ายจากต่างดาว
Eddie, my home has found us.
ย้อนกลับไปในตอนจบของ Venom Let There Be Carnage คู่หูเอ็ดนอมกลายเป็นผู้ร้ายหลบหนี และตัดสินใจไปใช้ชีวิตต่อที่เม็กซิโก เรื่องราวในหนังภาคใหม่เลยเริ่มต้นที่เม็กซิโก ทั้งคู่รับบทเป็นศาลเตี้ย ออกปราบผู้ร้ายเพื่อให้มีหัวคนชั่วมากินให้อิ่มท้อง แน่นอนว่าของดีเมืองนี้หนีไม่พ้นเม็กซิกันคาเทล แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่านิสัยไม่ดี
Delicious! You take me to all the finest places.
สายสัมพันธ์ระหว่างเอ็ดดี้และเวนอมดูจะเป็นอิสระขึ้นกว่าเคย แม้จะโดนมีดกรีดหน้า ก็ไม่สะเทือนเขาแม้แต่นิด แถมเมื่อถึงตอนบู๊ก็สามารถแยกร่างออกจากกันได้ ส่งเอ็ดดี้โดดถีบขาคู่วายร้าย เป็นสไตล์การต่อสู้ที่สดใหม่กว่าหนังสองภาคที่ผ่านมา และดูเหมือนว่ายิ่งเข้าขา ความกวนบาทาก็ยิ่งทวีคูณ จากที่เคยพูดท่อนฮุกสุดเท่
We
Are Venom.
งวดนี้ขอแหวกหน่อย
We are.
We are Venom!
We are.
Venom!
No.
Oh!
Yeah, we
We
are Venom. We're gonna need to work on that.
ก่อนจะเข้าเรื่องเข้าราว มาแวะดูแฟชั่นของเอ็ดดี้บร็อกกันสักนิด เขายังคงเป็นคนแต่งตัวมั่วซั่วไม่เอาไหน คิดดูครับว่าจะมีฮีโร่บนโลกคนไหนที่ใส่รองเท้าแตะครอกส์และที่ขาดไม่ได้ เสื้อฮาวายสีเทาดำและกางเกงขาสามส่วน ซึ่งดูจะเป็นชุดเดียวกับที่เขาใส่ใน Venom Let There Be Carnage รวมถึง Spider-Man No Way Home
No, we just got here! No, not again!
แต่ไม่ได้มีแค่พวกเราที่แอบติดตามแฟชั่นของเอ็นนอม รัฐบาลสหรัฐก็แอบติดตามทุกย่างก้าวของพวกเขาอยู่ลับๆ จูโน่เทมเพิลรับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์สาว ผู้รู้สึกถึงอันตรายของซิมบิโอตและเธอต้องการจะหาทางกำจัดมันก่อนที่จะสายเกินไป
And it's our job to make sure that remains a secret.
กิมมิคเล็กๆที่มากับตัวละครนี้ คือเสื้อยืดลอสเวล หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ตำนานเล่าลือของอเมริกา ที่ว่ากันว่ามีจานบินต่างดาว ตกลงมาที่นิวเม็กซิโก คล้ายกับการมาถึงของเวนอมในหนังภาคแรก ตลอดทั้งตัวอย่างเราจะได้เห็นภาพฐานทัพลับตั้งอยู่กลางพื้นที่อันว่างเปล่า มีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลเลือกใช้ที่แห่งนี้ในการกักกันซิมบิโอตตัวอื่น สังเกตให้ดีจะพบว่าสีของพวกมันล้วนต่างกัน ตั้งแต่สีเหลืองของสครีม สีเขียวของแรชเชอร์ และสีชมพูของอาร์เกอร์นีถือเป็นการอ้างอิงถึงทีมวายร้ายปรสิต The Five Symbiotes เสียอย่างเดียว หัวหน้าทีมอย่างคาเนจถูกฆ่าตายไปในหนังภาคก่อน ถ้าหากทีมนี้มีจริง คนที่เหมาะมาเป็นตัวสมทบสุด หนีไม่พ้น Detective มูลิแกน ตำรวจนักสืบที่เข้ามาพัวพันในหนังภาคก่อน แต่สุดท้ายดันโดนเสพปรสิตของคาเนจเข้าสิงร่าง ก่อนกลายเป็นปรสิตสังหาร ท็อกซิน และตอนนี้เขาถูกกักขังอยู่ในศูนย์วิจัยของรัฐบาล ภารกิจตามล่าซิมบิโอตคืองานของหน่วยรบพิเศษ รับบทโดยชิวิเทลเอจิโอฟอร์ใช่ครับ นักแสดงคนเดียวกันกับที่รับบทจอมเวทบารอนมอโดใน เอ็ม ซี ยู
Let's go get him.
แต่เพราะนี่คือ Sony Spider-Man Universe จักรวาลแมงมุมชวนสับสนของ Sony Pictures ที่ไม่เคยมีอะไร make sense กับคนดู เราผ่านกันมาแล้วทั้งมอร์เบียสและมาดามเว็บ ถือว่ารู้กันว่าอย่าหาตรรกะ เพราะที่นี่ไม่มี
There's an army coming that cannot be beaten.
ทางเราค่อนข้างมั่นใจว่าตัวละครนี้ไม่ใช่ตัวแปรของมอโด แต่เขาคือตัวละครใหม่ที่ดันเอานักแสดงที่ถูกใช้งานไปแล้ว มารับบทอีกที เต็มที่เลยครับพี่ มีความเป็นไปได้ที่เขาคนนี้คือออเวลเทเลอร์นายพลจาก comics ผู้ออกตามล่าตัวปรสิตต่างดาว หลังลูกชายของเขาตายจากการต่อสู้กับเวนอม ชนวนเหตุให้เขาคนนี้ก่อตั้งทีม The Jury หน่วยรบพิเศษที่มีหน้าที่กำจัดเวนอม ซึ่งในตัวอย่างเราก็ได้เห็นภาพของหน่วยรบพิเศษโหนโจรทะยานตามล่าตัวเวนอม อาวุธเด็ดคือเครื่องช็อตไฟฟ้า เพิ่มเติมเล็กๆ ใน comics สมาชิกคนสำคัญของทีม The Jury ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจาก ยู เอส Agent แต่ถ้าจะมาในหนังคงยากหน่อย ความสับสนยังไม่จบเพียงเท่านี้ พี่ทหารของเราได้ตามไปเก็บเศษซากปรสิตของเวนอม ที่ตกอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งในเม็กซิโก บาร์ที่ดันมีบาร์เทนเดอร์ คนเดียวกับในฉากหลังเครดิตของ Spider-Man No Way Home ซึ่งฉากนั้นเองอยู่ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ในขณะที่ฉากจากตัวอย่างนี้ ดันเป็นจักรวาลของโซนี่ เมื่อเราลองเทียบทรงผม รวมถึงโทนสีของบาร์แล้ว มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร เราเลยสรุปได้ว่า พี่บาร์เทนเดอร์คนนี้เป็นเพียงอีกหนึ่งตัวแปรในจักรวาลของโซนี่ ส่วนที่ยังคงเป็นบาร์เหมือนกัน ก็คงคล้ายกับฉากหลังเครดิตของ Let There Be Carnage ที่เวนอมวาร์ปข้ามมิติไปแล้ว แต่สถานที่ยังมีหน้าตาทรงเดิม พูดมาถึงตรงนี้ หากใครยังงงอยู่ อย่าแปลกใจกันไปเลยครับ เราก็งงเหมือนกัน เฮ้ยโซนี่นะโซนี่ ขอนอกเรื่องเล็กๆ ดูเหมือนว่าทีมงานของเวนอมจะเป็น เอฟ ซี ตัวยงของซีรีส์อารมณ์ดี อย่างเท็ดลาโซ ถึงขนาดที่เอาสองนักแสดงนำอย่างจูโน่เทมเพิลและพี่ดานี่โรฮาส
Football is life!
มามีบทเล็กๆในเรื่อง ใครยังไม่เคยดู เราขอเชียร์สุดใจ เป้าหมายของเวนอมในหนังภาคนี้ยังคงเป็นปริศนาต่อไป แต่ชัดเจนว่าทั้งคู่พยายามลักลอบออกจากเม็กซิโกกลับเข้าชายแดนสหรัฐ แถมระหว่างทาง พวกเขายังได้ร่วมเดินทางกับคนกลุ่มหนึ่ง ที่หนึ่งในนั้น ดันมีริสไอฟาน เจ้าของบทด็อกเตอร์เคิร์ตคอนเนอร์ส หรืออสูรกายกิ้งก่า The Lizard จาก The Amazing Spider-Man นั่งเล่นกีตาร์อยู่ในรถแวน ซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อด็อกเตอร์เคิร์ตคืนร่างมนุษย์ เขาจะไม่มีแขนขวา ย้อนกลับไปดู No Way Home อีกรอบ ก็ดันมีควันเขียวมาบังอีก เอาเป็นว่าช่วงนี้มาโหวตกันหน่อยครับ ว่าเขาเป็นตัวละครใหม่ หรือตัวละครเดิม
I'm dressing to the nines.
พักเบรกจากเรื่องปวดหัว พบกับแสงสีในลาสเวกัส ที่เวนอม ได้พบกับคุณนายเฉิน เจ้าของร้านสะดวกซื้อที่ชินชากับเวนอม
I am happy to eat, Missus Chen.
No, no, you cannot eat, Missus Chen.
ภาคนี้เอาเจ๊มาแต่งสวย และเต้นรำกับเวนอม ทิ้งท้ายให้สมกับชื่อหนัง The Last Dance
Let's party all night.
แต่เหมือนว่าจะหวานกันได้ไม่นาน เวนอมต้องถูกจับตัว และกลับไปที่ฐานทัพ ประจันบานสู้ศึกกับเหล่าทหาร รวมถึงอสูรกายตัวใหม่ อย่างซีโนเพจ อสูรกายยักษ์ที่ถูกส่งมาเพื่อสังหารซิมบิโอต ตาม comics มันมีน้ำลายที่เป็นพิษ โดนแล้วเป็นอัมพาตชั่วคราวได้ จากตัวอย่างเราจะได้เห็นฉากมันๆถึงสองยก ทั้งบนเครื่องบินกลางอากาศ และ Final Battle ในฐานทัพ ซึ่งทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะแย่งกันเพื่อเข้าถึงซิมบิโอตตัวอื่น ปิดท้ายด้วยทฤษฎีที่ฮอตสุดในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ กับหนุ่มน้อยปริศนา ที่บางคนเขาเดากันว่า อาจจะเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์วัยเด็ก สอดคล้องกับข่าวลือ ที่อ้างว่าพล็อตหลักของหนังภาคนี้ เป็นเหตุการณ์หลังจาก No Way Home เมื่อเวนอมได้รู้ว่าสไปเดอร์แมนเป็นภัยกับพวกเขา ทั้งคู่เลยออกเดินทางเพื่อล่าตัวสไปเดอร์แมนติดแค่ว่าในจักรวาลนี้ คนที่พวกเขาตามล่า ดันกลายเป็นเด็กอายุ สิบ ขวบ ถ้าพล็อตเรื่องนี้จริง ก็ถือเป็นการปิดตำนานทฤษฎี ว่าเวนอมคนนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกับสไปเดอร์แมนของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ พร้อมตอกย้ำความหัวจะปวดของจักรวาลโซนี่ที่ไม่มีอะไรคาดเดาได้ แต่ให้ตายสิ หนังภาคนี้น่าดูเฉยเลย และเกือบลืมไป หนังภาคนี้มาพร้อมกับม้านิลเวนอม เท่สุดขีด Venom The Last Dance มหาศึกอสูรอหังการ พุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ในโรงภาพยนตร์ สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบ ในโรงภาพยนตร์ Zigma CineStadium presented by C ทู เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า หกสิบสี่ ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema โฟร์ เค ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Zigma CineStadium presented by C ทู ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณสับสนกับตัวอย่างนี้แค่ไหน ถ้าคุณรักมาเวลก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย